สวัสดีทุกคนวันนี้เราจะพามาดู ไร่อ้อยของเราหลังจากเราเก็บเกี่ยวมันสำปะหลังเรียบร้อยแล้ว หลังจากที่มันสำปะหลังราคาบ่ดี เราก็เลยได้หันเหอาชีพมาเป็นเกษตรกรไร่อ้อยอีกที่นี่ หลังจากที่หนอนลงไปแล้ว แปลงนี้คือมันสมบูรณ์แล้วมันเริ่มสมบูรณ์แล้วหลังจากที่เราฉีดหนอนกอแล้วก็ให้น้ำไป แปลงนี้เดี๋ยวตัดภาพมาที่แปลงนี้เราจะพาไปดู ความเวิ้งว้าง <laughs> ความเวิ้งว้างของ
บางบงบางตั้งใจโพ
ความแหว่ง ของหนอนก่อที่มัน
นะครับ
กัดกินต้นอ้อยยอดอ้อยเนาะ
เนี่ย ทางนี่คือ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูสภาพหนอนก่อ ไหน คุณรีวิวหน่อยสิ
มันหนีหมดเหรอวะ
หนอนก่อสภาพก็ที่เป็น
มันไม่มีแล้วเพราะว่าฉีดยาไป
ก็บ่เป็นไรก็ที่เป็นสภาพใบ แห้ง
กูเหลืองเลย
หลังจากที่มันแห้งใกล้จะตายแล้วเราก็เลย เอาอะไรมาใส่พี่นัน
อืม
ฉีดยาหนอนก่อแล้วก็ใส่น้ำ
ฉีดน้ำ
หลังจากที่เองฉีดยาประมาณจักวันนึงมันก็ดูดีขึ้นเยอะเลยดิ
ไปครับ
ฉีดยาแล้วก็รดน้ำประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ยิบเสียง
มันก็แตกใหม่
มันก็แตกใหม่ได้หลายกว่าเก่าอีก
โอมาครับ
อันนี้คือแปลงที่โดน หนอนอ้อยกอ กิน แต่ว่าเราฉีดยาไปแล้ว แล้วก็ให้น้ำไปแล้วเดี๋ยวคงจะฟื้น เอาเกษตรกรนะเล่าปัญหาทุ ตอนนี้เรากำลังมา
มันโดนหนอนลง
ช่วงเกษตรกรพบปะ หนอน
ตรงนี้เป็นแปลงข้าวโพดเก่า หนอนก่อลงเฉพาะแปลงที่ปลูกข้าวโพด ก็เลยต้องมาฉีดหนอนแล้วก็รดน้ำ ให้มันแตกหน่อใหม่ เนี่ยมันก็แตกเลย แตกแล้วเก่าอีก
ไหนพี่นันถอนออกมาดู มันมีหนอนอยู่บ่
เฮ้ย ดูนี่หน่อย
ถอนเป็นกอเลย <laughs> นี่
เออมันตาย มันไม่ใหญ่หรอก
อู้มันก็จะมีตออยู่ในนั้นหรอวะ
ไม่รู้อะไรมันกินจนขวางหมด กินจนหายหมด
อืม
มันก็แตกใหม่เห็นไหมนี่นี่มันแตกใหม่
กิน อยู่ในปล่องมันเด้เนาะ
นี่ แตกหน่อใหม่ มันมีแรงกินกินไม่หลด เดี๋ยวคู่ก็แตกใหม่ งูนี่นี่ตายใช่ไหมนี่ตาย เกิดใหม่ อันนี้ตาย
ไหนหนอน
นี่ไง
ไข่มันนี่
ตัวน้อยๆนี่ เขาก็หาทิ้งอยู่ดิ เมื่อเกิดใหม่เลยนี่ ยอดใหม่ งามกว่าเก่าอีก
เขาบอกพรุ่งนี้ฝนตก เดี๋ยวถ้าได้ฝนมาอาจจะฟื้นคืนชีพมากขึ้น เพราะว่าตอนนี้เราฉีดหนอนกอไปแล้ว แล้วเราก็ให้น้ำไปแล้วแหละ แต่ว่าช้ากว่าแปลงตะกี้นิดหน่อย หลังจากที่หนอนกอกินยอดอ้อยเรียบร้อยแล้ว เขาก็มียาขายเนาะ ก็ต้องไปซื้อยามาฉีดเด้ทีนี้ เอ้า พอฉีดยาเสร็จให้น้ำ เอ้ย ดูแตกอย่างใหญ่เลย แตกอย่างใหญ่อย่างงามเลยเด้ทุกคนเอ้ย ดูเถอะ ตอนแรกมันกินเยอะกว่านี้อีก ขาวกุเลย นี่ยังว่าพอให้น้ำเสร็จ ผิดหูผิดตา หลังจากนี้เราก็จะต้องรอดูว่า มันจะสูงเท่าอันวาไหมเอ้า เพราะว่าตอนนี้มันอยู่แค่ตาตุ่ม แต่ว่าอันต้นสมบูรณ์มันก็นู่นน่ะ ยอดมันถึงหัวแล้วเด้น่ะ เออ น่ะ เห็นไหม อันวาสูงร้อยเท่าไหร่ 120 เซนแล้ว อันนั้นมันเกือบเท่าแม่แล้วมั้งน่ะ เออว่ะ อันนั้นประมาณ 140 เซนหรอก 150 เซนหรอก นู่น อันงามๆก็เป็นพุ่ม นู่นแปลงนู่นอย่างสมบูรณ์ดีเจน เดี๋ยวยังไงเราก็จะติดตามต่อไป เดี๋ยวเราจะโพสต์ให้ทุกคนได้ดูนะว่ามันจะสูงหรือว่ามันจะกระแด้ง โอเคไหม เดี๋ยวเราจะให้เกษตรกรรีวิวรอบหน้า เพราะว่าเกษตรกรเขาเป็นคนทำ รีวิวตอนนี้ก็ขออนุญาตกลับบ้านดีกว่า
กลับบ้าน
เพราะว่าใกล้จะพลบค่ำแล้ว พรุ่งนี้ฝนตกขอให้ตกแรงๆ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ลืม
สวัสดีครับยัง บ๊ายบาย
กดแชร์ กดซับสไครบ์
<laughs> กดไลค์ กดแชร์ กดซับตะไคร้ให้อันวาด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย
แปลงร่างที่เป็นจริงๆ เปิด